โอเค สวัสดีครับเจนนี่ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
วันนี้
บูไปอีกบูไปอีก
อืม
แอคเก่งมาก
เออนี่เป็นไรคะ
ค่ะ
โอ้เปิดเพลงเกาหลีแล้วโอเคโอเค
จังหวะต้อง slow นิดนึงไหมฮะ ต้องแบบเข้ามาแล้วก็แบบ
โอเคเอาเอาพี่เดินมานะเอาพี่ถือมาสมมุติสมมุติ
อ่าพี่อ๋อ
อ๋อโอเคเล่นละครอีกโอ้ตายตายตาย
อยากจะเล่นละคร อืม
กูก่อนกูก่อน
อ๋อรู้
เอาอีบูไปเปลี่ยนชุดมาทำไมอ่ะ
ดังเรามีสายใยผูกพัน
อุ้ย
รับดอกไม้ด้วยค่ะ
รับค่ะ
ดอกไม้วนค่ะ
หนักกว่าพี่ไม้อีก
มีคนดูป่ะ
พี่พาใครมาเนี่ย
ก็พาพี่ติ๊กมาไงตามสัญญาไง
คนดูเกือบห้าหมื่นพี่มดดำถามมีคนดูไหมเนี่ย
น่ะหมายถึงว่าเอาจริงก็คือ
สวัสดีค่ะพี่ตี
โอเคสวัสดีค่ะ
โอ้ยังไม่จบ
อ้าว
เอาไปเปลี่ยนชุดทำไมอ่ะ
ไม่จบไม่จบ
มึงรูดซิปก่อนไหม
บาโดบากิ
ไม่รู้สิไม่รู้
มึงรีบเหรอ
กูรีบ
กลัวเขาไม่ทันกลัวไม่
สาว
มึงไปรูดซิปไปจบก่อนไหม
สาวคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อนาเฟียค่ะ
นาเฟีย
เออ
ชื่อนาเฟียขึ้นมาอีกนะ
โอเคสวัสดีค่ะนาเฟีย
นาเฟียเพียแค่ค่ะ
ไม่ แต่จริงๆพี่ติ๊กไม่เคยไลฟ์อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ไม่เคยออกเลยจริง
พี่ติ๊กเชิญเลยค่
โอเคค่ะ
กว่าจะเอาพี่ติ๊กออกจากบ้านได้นี่นานมากนะ
ะ
พี่
นี่เจนี่
ทำดีมากพี่มดดำหนูรักพี่มากเลย
เออกว่าจะเอาพี่ติ๊กออกจากบ้านได้นี่นะทำไมถึงตัดสินใจมาคะ
ก็เออพอดีแบบออกจากป่าพอดีนะฮะ <laughs> แล้วก็ที่มาที่ไปเนี่ยจะบอกว่าสำหรับเอ่อแบรนด์บาโนบากิเนี่ย เอ่อเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพรีเซนเตอร์คือ Proxy
พี่ติ๊กใส่ให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่า
พี่ติ๊กหนู
ครับ
ใส่ให้
หนูเป็นอะไรคะมือหนูเป็นอะไรคะ
โอ้ยเจ็บค่ะ
อ๋อมือหนูเจ็บ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ถือให้ก่อนดีกว่าฮะโอเค
โอเคค่ะ
โอเค โอเคถ้าอย่างนั้นโอเคอย่างที่บอกวันนี้พี่ติ๊กก็มากว่าบาโนบากิ
ค่ะ
ต้องไปอันเจปีที่แล้วเขาส่งลูกชายเอ้ยน้องชาย
ค่ะ
น้องชายน้องชายต้องหกครับ
น้องชาย หกคนฟ็อกซี่
ใช่
อืม
ตอนนั้นผมยังไปแบบไปดูงานเปิดตัวเขาอยู่เลยแล้วก็แบบอืมสนุกมากในวันนั้นนะฮะ
อืม อืม
ครับ
เนาะ
อุ้ยขาด้วยตายแล้ว
อยากจะคุยเลยพี่ติ๊กอาถามเขาสิ
ขาเราชอบพูดขาเราชอบพูดขา
ปกติเขาเขาเขาไม่ออกจากป่าเขาไม่เขาไม่ออกจากบ้านมาทำงานนะ
ถ้าถามเรื่องป่าป่าติ๊กอาจจะพอรู้นะฮะ
เออ
นี่ถามเรื่องป่าเหรอคะ
ค่ะ
พี่ชอบทำอะไรในป่าไหมคะโอ้ย
เออ ฮะ
เอาใหม่ ชอบไปเดินป่าทำไมคะอ๋อ
เอ่อพี่เอ่อพี่ชอบธรรมชาติค่ะ
อ๋อชอบแบบธรรมชาติ
เอ่อชอบธรรมชาติทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้
หน้าหนูเหมือนสัตว์นะคะ ชอบหนูไหมคะ
กูแพ้อ่ะแมตช์นี้ให้บูม
ให้บูมแบบนี้ให้บูมแม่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 แพ้แล้ว
แมตช์นี้กูให้มึงเลยถ้าหน้าเหมือนสัตว์
หน้าหนูเหมือนสัตว์ค่ะ
เอ่อพี่ว่าเป็นเอ่อเป็นธรรมชาติที่สวยงามจะบอกว่าสมมติเอ่อสาวสวยอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
ถ้าเกิดว่าได้ไปเดินอยู่ในธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
จะสวยมากขึ้นอีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
เออ
จากที่สวยอยู่แล้วนะฮะ
เป็นไรคะหนูจะไปไหนครับ
เดี๋ยวก็กลับมาก่อนค่ะ
เออเป็นสัตว์อีกแล้ว
ขอไปเอาต้นไม้
อันนั้นเป็นสัตว์อีกแล้วแม่
เออ
มาค่ะ
อ่าพี่ติ๊ก
อ๋อธรรมชาติ
อ๋อได้ได้ได้
ได้
ธรรมชาติอ๋อ
นี่
พี่ติ๊กเขางงมากเมื่อกี้เขานั่งเขาถามเยอะมากเลยนะ
ค่ะธรรมชาติ
เขาถามว่าเขาไลฟ์ทำอะไรกันหรอคนนี้คือใครก็ถามนี่เลยบูมเป็นใครเมื่อก่อนออฟติ๊กเมื่อก่อนมันชอบอุ้มหมา
ค่ะ
มันไปอุ้มหมาตามข้างทางแล้วก็มาทำคอนเทนต์
ใช่ค่ะ ใช
อ๋อ่
ค่ะพี่ตี
แล้วแล้วหมาที่อุ้มมาแล้วทำไงต่อครับ
เอาไปเลี้ยงต่อ
ตอนนี้อยู่บ้านค่ะพี่ตี
แม่ฟังนะลูกค้ากดออเดอร์ไม่รู้กี่พันแล้ว
ยังไม่ได้พูดอะไรใช่
จริงเหรอ
เนี่ย
ยังไม่ได้พูด
แม่ดูนี่คือ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
นี่
ยอดจริงเนี่ยพี่ติ๊กห้าล้านภายในกี่นาทีมึงว่า
สองนาที
สองนาทีเอาให้ได้จริงๆเนาะ ไม่เกี่ยวคือเอาง่ายๆหล่อมาหนูนั่งน้องน้องดูสิ
หล่อมากเลย
พี่ติ๊กนี่ หนูเป็นอะไรคะทำไมอึ้งอย่างนั้นนะ
แม่ยืนผิดตำแหน่ง
พอแล้ว
โอ้โห
ถ้างั้นเดี๋ยวเจนนี่อยู่ตรงกลางดีไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาเจนี่อยู่ตรงกลาง
หมายถึงว่ากลางใจพี่อะครับ
ทุกคนฟังเจนนี่บอกพี่ซีกับพี่มีเอมมี่กลับบ้านก่อนได้เลย
มันจะไม่จับเวลาค่ะแม่
เอาทำไมไม่จับเวลาล่ะลูก
ยังค่ะแม่
หนูจับเวลาสิลูก
อย่าว่าแต่กรี๊ดกันเลยเมียพี่ยังกรี๊ดพี่ยังกรี๊ด
ยังค่ะแม่
เออเธอหันกล้องไปเอมมี่มานั่งดูเธอเธอหันกล้องไปหน่อย
เอา
ดูดิ ดูดิ ดูดิ
แรงมาก
เอาแม่
เอา
แม่มายืนทำอะไรตรงนี้คะ เอา
พี่ซีไม่ว่าเลยผม
ไม่ว่าครับ
ครับ
แต่ว่าผมว่าผมต้องไปชุบหน้าใหม่ที่เกาหลีอีกรอบแล้วผมว่าตอนนี้
ถ้าพี่ซีจะทำอะไรพี่ติ๊กพี่ซีข่มขืนหนูดีกว่า
ชอบชอบความรักนวลเสนอตัวของคุณ
เนาะ เอา วันนี้ก่อนจะเอาพี่ติ๊กออกมาบ้านเจนนี่ได้เป็นไงพี่ติ๊กมาบ้านเจนนี่ครั้งแรก
จะบอกว่าแบบผมเออตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็แบบเราได้เห็นอะไรแบบเออมีความแบบแปลกใหม่สำหรับผมมากเลยครับ
อะไรแปลกๆโอ้ยขอบคุณค่ะ
แต่แต่ก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ที่มาดูในไลฟ์ด้วยนะคะ
ฮะ
ค่ะ
จริงๆตอนแรกที่ฉันบอกจะเอาพี่ติ๊กมาจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ใช่ไหม
ไม่เชื่อเลย
ตัวฉันเองยังไม่รู้ว่าจะเอามาได้หรือเปล่าตอนแรก
หนูไม่เชื่อว่าพี่จะมาจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ
หนูรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่อ่ะมันแบบโอ้ย
โอเค
น่ะตอนแรกที่ฉันบอกยังรู้ว่าจะเอาพี่ติ๊กมาแกยังไม่เชื่อฉันเลย
ใช่แม่ไม่เชื่อ
แม่ออเดอร์ไปครึ่งแสนแล้วเราเปิดโปรก่อนไหม
แม่เอาได้ไปแต่เลย
เปิด
ก่อน
เอาง่ายๆวันนี้ เออเรามาทำงานเกี่ยวกับบาโนบากิเนาะบาโนบากิเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักเออเมื่อปีแล้วพี่ติ๊กได้มีน้องๆฟ็อกซี่น้องๆฟ็อกซี่ก็ได้มีโอกาสมาเป็นร่วมโปรเจกต์กับบาโนบากิเป็นไงกันบ้างฮะ
ใช่ครับ ก็เอ่อสำหรับน้องๆ Proxy ก็ ตอนนี้ทุกๆคนก็น่าจะแบบเห็นผลงานของเขาเนาะแล้วก็แล้วก็เอ่อ เคยไปออกรายการของพี่มดดำบ่อยๆนะครับ
พี่มดดำเลยเหรอติ๊ก
<laughs>
พี่มดดำแล้วไปไม่ถูกแล้วอะ
แหม แหมจะให้เรียกน้องมดดำเหรอ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าน้องๆจะเรียกว่าพี่มดดำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ครับ
เออ
ครับ
เนาะอ่ะแต่แน่นอนเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าวันนี้มาในนามของบาโนบากิเนี่ยซึ่งแน่นอนบาโนบากิเนี่ยความแตกต่างของมาร์คของเราเนี่ยมันคือผลิตทุกอย่างมาจากเกาหลีหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างนำเข้าจากเกาหลีถ้าสมมติคนรู้เนี่ยว่าโรงพยาบาลบาโนบากิเนี่ยที่เกาหลีถือว่าเป็นโรงพยาบาลอันดับต้นๆของประเทศเกาหลีที่แบบ
ค่ะแม่
ค่ะ
ว่าหลายๆคนเข้าไปทำหน้าทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็หลังจากทำหน้าเสร็จอ่ะเขาก็จะมีมาร์คตัวหนึ่งซึ่งก็คือตัวที่มัมถืออยู่เนี่ยแหละวันนี้เราขายกันเป็นคอร์สนะ
ค่ะ
คอร์สหนึ่งมีกี่ชิ้นน่ะ
นี่ค่ะแม่อยู่ข้างหลังเลย
นี่คือคอร์สหนึ่งคือหมดทั้งอย่างนี้เลยนะขายเป็นคอร์ส คอร์สหนึ่งอ่ะมีสิบชิ้น
ให้หมดเลยเหรอ
สิบชิ้นให้หมดเลยสามร้อยเก้าสิบบาท
ตอนนี้มีคูปอง
จากพันกว่าบาทแล้วก็จากพันกว่าบาท
มีคูปองด้วยค่ะ เหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาท
จากพัน เหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
มีคูปองเหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาท กดตะกร้ากันเลยกดตะกร้ากันเลย กดตะกร้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
แม่พี่มดดำ
อย่างที่บอกฮะ
หนูขอโทษนะคือคอมเมนต์รัวมากเลยว่าขอมุมกล้องพี่ติ๊กแบบพี่มดดำ
อ่ะโอเค ให้พี่ติ๊กอยู่
อ่าอันนี้ค่ะโอเค
โอเค อ่ะจริงๆแล้ววันนี้บานโนบากิเนี่ยเหลือสามร้อยกว่าบาทถูกต้องไหมคะสามร้อยกว่าบาทจากที่ปกติเนี่ยคุณไปซื้อที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะตกชุดเนี้ยพันกว่าบาทแน่นอนแต่วันนี้ถ้าซื้อในไลฟ์เจนนี่กดตะกร้าตอนนี้เหลือสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้มีเก็บคูปองได้เหลือเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
แล้วเหลือ
เหลือเท่าไหร่ตอนนี้เหลือเท่า
สาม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 หนึ่ง
สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทถูกมากเลยนะเท่ากับชิ้นหนึ่งอ่ะสามสิบกว่าบาทเองจิตทุกชิ้นหนึ่งสามสิบเอ็ดมันจะแบ่งเป็นเซตๆอย่างนี้นะสำหรับเซตคนมีมีสิว
สามสามหนึ่ง หมดแล้วแม่
ไหนเซตคนมีสิวไหนอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
อ่ะหมดไปแล้วอันที่หนึ่ง
หมดแล้วค่ะ
อันนี้คือเซตไม่สะดวกแก่ไม่มีขายแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ยังไม่จับเวลาเลยอ่ะ
เซตไม่สะดวกแก่คือเอา
เติมไหมจับเวลายังอ่ะ
มันไม่มีของ
อะไรแต่ละคนวันนี้มาทำอะไรกันคะ
มันไม่มีของ
ไม่เอาค่าคอมมาให้หนูเลยอะแต่ละแบรนด์อะ
ขึ้นแล้วอันนั้นขึ้นแล้วโอเค
อ่าห้านาที
ของมันมีอยู่แค่นี้ หมดแล้วพี่ติ๊กตอนนี้
เดี๋ยวนะครับ รู้ได้ไงว่าหมดแล้วอะฮะ
นี่มันจะขึ้นอย่างนี้แต่อ่ะหนูสอนพี่ติ๊กดูหน่อยลูกคนก็ถามว่าเขารู้ได้ไงหมดแล้ว
ดูจากอะไรคะ อ๋อโอเค
เออ
ค่ะค่ะค่ะโอเคโอเคติ๊กเข้าใจแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้น
โอเคตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับกี่บาทนะฮะ
เหลือสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทหมายถึงว่าคุณได้ทั้งเซ็ตเลยนะคะแล้วก็จะมีวิธีใช้ให้คุณด้วยว่าใช้ยังไงอะไรยังไง หนึ่งเซตเนี่ยมันเท่ากับสิบวันหนึ่งเซตเท่ากับสิบวันคุณสามารถดูแลผิวพรรณของคุณเนี่ยได้สิบวันในราคาตอนนี้ตั้งอยู่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทได้คูปองด้วยใช่ไหม
ได้คูปอง
คูปองยังอยู่ป่ะ
ค่ะได้คูปอง คูปองยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากไลฟ์ค่ะคูปองยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากไลฟ์
คูปองยังอยู่ ฮะ คุณต้องไปเก็บคูปอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไลฟ์ก่อนเนาะตอนนี้เหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทบาโนบากิทุกอย่างนำเข้าจากประเทศเกาหลีหมดนะฮะทุกอย่างนำเข้าจากประเทศเกาหลีแล้วก็มาจากโรงพยาบาลศัลยกรรมอันดับต้นๆของประเทศเกาหลีเนี่ยถึงคุณเลยมันจะมี black mask น้อง
ค่ะ
ก็คือตัวเนี้ยสมมติหน้าใครมีปัญหาเยอะๆใครแบบมีริ้วรอยเยอะๆตัวนี้ก่อน damage skin ก็คือผิวสำหรับเสียเยอะๆ
มันมันใช้ยังไงคะ
คอมเมนต์มา
ก็คือมาสก์หน้าปกตินั่นแหละ
พี่ติ๊กทำท่าเกาหลีหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะ
ติ๊กกำลังจะถามเหมือนกันจะถามเหมือนเจนนี่ครับว่าแต่ละตัวมันใช้ยังไงมันมีอะไรบ้าง
มันใช้ยังไงไอ้ตัวนี้สมมติหน้าเราแดงๆหน้าเราเป็นผื่นหน้าเราแบบว่ารู้สึกว่า
มาร์กหนึ่งแม่
มันมันเหี่ยวมันย่นเยอะๆนั่นแหละถูกต้องไหมล่ะมันเติมน้ำเติมความเต็มให้หน้ามันผิวฉ่ำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลองใช้ติดต่อกันสามวันเราจะได้เห็นผลเลยอันเนี้ยมาตอนเปิดตัวแรกๆอ่ะขายแผ่นละร้อยเท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
วันแรกเราเปิดร้อยห้าสิบเสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับที่ประเทศเกาหลีนะที่โรงพยาบาลมโนกิว่า
ยายบูมว่างเลยค่ะยายบูม
ทำยังไงให้คนไทยอ่ะสามารถใช้ได้ในราคาที่ถูกก็เลยไปลดขั้นตอนของแพ็กเกจลง
อือหือ
ก็เลยตอนนี้แต่วันนี้ที่ไลฟ์เจนนี่เนี่ยตกแล้วเหลือ
จะมากไหมกูมาไหม
อ่ะเธอมาร์กเลยค่ะมานี่ค่ะ
มาร์กเลยบูมมาร์กเลยค่ะ
ถึงเวลามาร์กมาร์กอย่างนี้ค่ะ
เอออย่าบูมมันลดนะ
ก็คือ อีบูมติดเข้าไปค่ะ
หน่อยค่ะพี่ติ๊กช่วย
อ่ะ
หน่อยจับจับทีมมา
ไม่ โอเคครับ เจนนี่ช่วยอีบูมไหมคะ
ปังมากค่ะแม่
อ๋อเธอจะมาร์กด้วยเหรอ เอามาร์กดำมาร์กดำ
แม่เลิศมากค่ะแม่ค่ะ
อย่างที่บอกนี่อ่ะ
ยังบรรยายสรรพคุณยังไม่ครบเลยฮะ
ไม่อยากวันนี้ไม่ต้องขายเอางี้ถ้าคุณไม่สะดวกแก่หรืออายุมากกว่าสามสิบห้าปีขึ้นไป
หมดแล้ว
โอ๊ย
ยังมีอยู่
หมดแล้วเหรอคะ เซตแรกหมดแล้ว หมด
ยังไม่ได้มาร์กเลย เสียใจว่ะ
เซตแรกหมดหรือยังสรุปแล้ว
เติมของให้
เติมของก่อนเติมของก่อน
เติมของแล้วค่ะ
เพิ่มของยัง
เพิ่มแล้วค่ะ
เพิ่มแล้วเอาง่ายๆ
เอาไหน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 แม่แม่ดู
คุณได้ ให้ให้ทาทาให้นาง อีบ้า อีบ้า วันนี้เซตนี้เอาเหลือคูปองยังไม่หมดเนาะ
ยังไม่หมดค่ะเราอีก
คูปองยังไม่หมดเนาะ
ยังไม่หมดค่ะ
เหลือสามร้อยกว่าบาทสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทใช่ไหม
สามสาม
สาม สามสามหนึ่ง
สามสาม
สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทเหลือแค่นั้นจริงๆแล้วทุกชิ้นของเราไม่ได้ผลิตที่เมืองไทยนะคะทุกชิ้นเนี่ย
สามร้อยสามสิบเอ็ดบาท มาจากเกาหลี
มาจากโรงพยาบาลเกาหลีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยให้คลินิกเนี่ยเขาทำไงให้ตอบโจทย์ผิวคนไทยให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นผิวคนไทยอายุหลังสามสิบห้าปุ๊บมันยังไงเหี่ยวแห้งหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็เอาบาโนบากิตัวนี้จากเกาหลีซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยคุณจะต้องไปซื้อมาสที่ที่โรงพยาบาลนะแต่วันนี้นำมาขายกับคุณถึงไลฟ์เจนนี่แล้วอย่างที่บอกสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทรีบกดเข้ามารีบกด
อือหือ
พี่มีพี่มีกี่ตะกร้าจ๊ะ
เข้ามา พี่มีกี่ตะกร้าพี่ยังไม่รู้เลยลูก
กี่ตะกร้า
หนูมีกี่ตะกร้า
คือตะกร้าหนึ่งมีแค่กี่ อ่าตอนนี้เราขึ้นไปแค่หนึ่งใช่ปะถ้างั้นหนูรบกวนขึ้นทุกอย่างมาพร้อมกันแล้วก็เรา
ใช่ พร้อมกันเลยกดเลย
อ่ะ
พูดโปรให้เสร็จแล้วก็จับเวลาพร้อมกัน
โอเคก็คือทุกทุกทุกตะกร้าน่ะคือสามร้อยเท่าไหร่นะตอนนี้เหลือสามร้อยเก้าสิบแต่ตอนนี้คุณเก็บคูปองเหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทคุณซื้อกันเข้าไปเลยเนาะมันจะมีสำหรับใครเป็นสิวสมมุติใครเป็นสิวก็จะมีเซตสิวในเซตสิวคือเซตนี้เพราะฉะนั้นคุณก็ดูให้ดูกันว่าอ่ะอย่างนี้
สามหนึ่ง
โอ้โหแต่ละเซต
อันนี้ก็คือเซตเนี้ยจากพันกว่าบาทเป็นใครเป็นสิวใครเป็นแบบรู้สึกว่าหน้าตัวเองมีสิวเยอะๆก็ให้ตอบโจทย์ด้วยเซตนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดเซตให้คุณเลยว่าเออสามร้อยกว่าบาทเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์เรื่องเซตเซตเซตสิวได้หรือแม้กระทั่งมันมีอีกเซตหนึ่งถ้าสมมติหน้าแห้งหน้าไม่ฟูหน้าเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าเราอายุเยอะๆแล้วอะมันจะมีนับหน้าเซตฟูอยู่ไหนลูก
เซ็ตฟูอยู่ไหนคะ
นาเซฟูจ้า
ก็คือเซตผิว
อันนี้อันนี้ดี
อันนี้ดีอันนี้อ่ะถูกต้องถ้าสมมติใครรู้สึกหน้าแห้งๆเยอะๆอย่างเงี้ยก็เอาเซตนี้ไปเลยนะคะก็มันจะมีมาสก์หลายๆอย่างคุณมันจะมีมาสก์ข้าวโพดเนี่ยลดบวมมาสก์พรีเมียมสีแดงมาสก์พรีเมียมสีแดงคือตัวเนี้ย นะฮะอยู่นี่คือตัวเนี้ย Damage อ๋อกล้องไม่เห็น Damage Skin ตัวเนี้ย
ทางบ้านถามว่าพี่ติ๊กใช้เซตไหนคะอยากหล่อแบบพี่ติ๊กต้องใช้เซตไหนคะ
เออเดี๋ยวให้พี่มดดำเอ่อ
เออ
แนะนำแนะนำให้พี่มดดำแนะนำ
ถูก ก็คือเอาง่ายถ้าสมมติอายุเกินสามสิบห้าปุ๊บก็ใช้เซ็ตไม่สะดวกแก่นั่นแหละเออ
อ่า
เซ็ตไม่สะดวกแก่
งั้นผมต้องต้องใช้ทุกเส้นเลยป่ะ
ไม่แต่เราไม่มีสิวแล้วไงแต่ถ้าสมมติวันนี้ใครยังมีสิวอยู่อย่างเงี้ยก็ใช้เซ็ตสิวหรือใครถ้าสมมติแบบรู้สึกว่าผิวแห้งมากๆเงี้ยก็ต้องใช้เซ็ตผิวฟูอีกดูอิ่มน้ำ
อ๋อฮะ อ่าฮะ
ทุกเซ็ตวันนี้เหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
อ่า
แต่ผมชอบชื่อนะครับไม่สะดวกแก่
ไม่สะดวกแก่ อะไรนะคะ
เดี๋ยวจะเริ่มจับเวลาไงแม่
โอเคเริ่มจับยังคะ
สี่ตะกร้าขึ้นแล้วสิบนาทีนะ
ค่ะโอเคเริ่มยังคะ
พร้อมเริ่ม
อ่าโอเค วันนี้ได้สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทที่กดเข้ามากันเราตั้งไว้สามร้อยเก้าสิบอย่างที่บอกพี่ติ๊กเวลาดูแลตัวเองมันก็ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างเดี๋ยวพี่ติ๊กลองบอกเขาดิ
นี่คิดว่าก็อะไรที่มันสามารถที่จะทำให้แบบเรา เราดูแลตัวเองได้นะครับที่มันอยู่
ตอนนี้ฟรีค่าส่งด้วยนะคะกดในตะกร้าในไลฟ์ตอนนี้ฟรีค่าส่ง
อ๋อตอนนี้ฟรีค่าส่ง
ฟรีค่าส่งค่ะฟรีค่าส่ง
แล้วมีอะไรอีกฟรีครับตอนนี้ราคาเหลือที่เท่าไหร่
มีคูปองด้วยค่ะตอนนี้เหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทวันนี้แต่ละคอร์สก็จะมีวิธีการใช้ไปให้เขาถูกต้องไหมว่าควรจะใช้ยังไงคือมันจะมีมีแต่ละคอร์สไปคุณเลือกเอาในตะกร้านะคะ
อืม
ในตะกร้าเนี่ยจะมี คอร์สไม่สะดวกแก่ก็หมายถึงสิบวันในการปฏิบัติผิวของคุณเนี่ยด้วยบาโนบากิหรือแม้กระทั่งมีเซตพรีเมียมเซตพรีเมียมเนี่ยแล้วก็มีเซตพรีเมียมนี่คือความพิเศษเลยคือใครที่หน้าแดงหน้าเออรูขุมขนเยอะอะไร
อืม
เส้นไหนพรีเมียม
เซตพรีเมียมคือเซตที่มันถืออยู่ป่ะ เซตพรีเมียมคือนี่ไงเราเรากระจายกันไปหมดแล้วก็คือเซตพรีเมียมตัวเนี้ยมันจะมีทั้งไอตัวเนี้ยมันจะเป็นถ่านที่มาจากประเทศเกาหลีนะคะแล้วไอตัวเนี้ยมันเป็นคิดค้นโดยหมอที่โรงพยาบาลบาโนบากิ
อ่า
แล้วก็ถ้าสมมติวันนี้ใครยังมีสิวอยู่
ค่ะ
ใครยังมีสิวอยู่ต้องเซตนี้เลย
เซ็ตสิว
ก็คือเซตผิวเป็นสิวเนี่ยมันก็จะทำให้รูขุมขนเนี่ยดูแลดูกระชับขึ้น
เดี๋ยวหนูปักหมุดเซ็ตสิวก่อน
นะคะ เซตสิวก่อนทำไมอ่ะ
ชื่อปักหมุดให้ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ่าเซ็ตสิวปักหมุดแล้ว
แม่เขาแม่แม่เขาก็อยู่กล้อง
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าถาม
เอาเซตไหน อะไรนะ ฮะ อ่า
อุ้ย
ให้ปิ๊กติ๊กอดอ้อน
แกอ้อนยังไม่พออีกเหรอ
เอาจะบอกเขาเองค่ะ
โอ้อ้อนขนาดนี้แล้ว
มันก็ไม่ได้กับลูกเขาแล้ว
อ่ะไปเล่นลูก
พี่ติ๊กไปหาลูกของเราไม่ใช่
เอ้ย
พอดี
ให้พี่ติ๊กคุยบ้าง
พอดีที่เออได้ยินเสียงเด็กน้อยคนหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
เขาชื่ออะไรอะฮะ
ชื่อยูจินเป็นหลานเจนนี่เอง
ยูจิอ๋อโอเค
เป็นลูกเจนนี่
อ๋อลูก
ลูกเจนนี่พี่ติ๊กลุ้นให้ถึงห้าล้านเราจะได้กลับบ้านกันได้แล้วเร็ว
ครับผม โอเคอันนี้เอ่อ
เหลือเหลืออีกแสนกว่าบาท
วาย
อุ้ย
ปังมากแม่
เหลืออีกแสนกว่าบาทเราจะเข้าสู่ห้าล้านแล้ว
อะไรอ่ะ ถ้าห้าล้านจะกลับเหรอ
กลับสิแม่จะอยู่ทำไมคะ
จริง
โอ้งั้นไม่ต้องรีบหรอกทุกคน
โอเค วันนี้ใครจะเอาเซตไหนก็ดูในตะกร้าเอาหรือกันเนาะวันนี้เก็บคูปองมีส่งฟรีให้คุณด้วยมีส่งฟรีแล้วก็เก็บคูปองวันนี้เก็บคูปองแล้วมันจะเหลือสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะคะ มันมีหลายเซตเลยเข้าไปดูในตะกร้ามันมีเซตใครอยากจะผิวใสออร่าหรือจะเอาใครจะเอาแบบว่าเซต ผิวผิวฟูดูอิ่มน้ำก็ว่ากันไปเนาะของเธอเซต
ค่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเวลาเปิด
อะไรครับ
ของหนูเซตนี้ค่ะ
มาปุ๊บนี่แบบเป็น
ค่ะ
ออร่าจ้ะออร่า
ออร่าค่ะ
อันนี้ใช้สักครึ่งชั่วโมงเธอต้องดึงออกนะ
ได้ค่ะแม่ครึ่งชั่วโมง
ร้อยมันแห้งก่อนมันจะชุ่มชื่นภายในครึ่งชั่วโมง
อือหือ
นะคะเหลืออีกแสนกว่าบาทเองเร็วๆอ่ะรีบกดตะกร้าเข้ามาเนาะ
อ่าทุกคนฟังนะตอนนี้ที่ปักหมุดเป็นเซตสิวนะคะตะกร้าที่สองเป็นเซตผิวดูฟูอิ่มน้ำสไตล์เกาหลีคือตอนนี้บาโนบากิเขาจัดเซตมาให้แบบตอบโจทย์ทุกคนคือเอาไปคนละหนึ่งเซตและอย่าลืมว่าหนึ่งออเดอร์มีสิทธิ์ลุ้นบ้านสี่ล้านห้าแสนหนึ่งสิทธิ์ด้วย
อ๋อหนึ่งออเดอร์วันนี้สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทสามารถลุ้นบ้านได้เธอด้วย
ได้หนึ่งสิทธิ์
มีลุ้นอะไรได้อีก
บ้านค่ะแค่บ้านเลยสี่ล้านห้าแล้วก็ได้คูปอง
แค่บ้านอย่างเดียวใช่ไหม
support สามเด้งแค่นั้นเลยแล้วก็มีเซ็ตผิวใสออร่าตะกร้าที่สามคือในงานผิวออร่านะคะอยากหน้าตาดีอยากหล่อขาวใสแบบไม่ไม่แบบดูแก่ดูโทรมตะกร้านี้แล้วก็เซ็ตพรีเมียมอันนี้คือ
อ๋อ เซตพรีเมียมคือชุดตัวนี้ที่เราลื้อกันเนี่ย
โอ้โห
คือพรีเมียมคือเมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวมัน
อันดีมากเลย
ร้อยห้าสิบบาทแต่วันเนี้ย มันก็คือไม่ต้องเข้าคลินิกเหมือนเอาง่ายๆทำเหมือนปฏิบัติผิวเหมือน reset ผิวตัวเองใหม่หมดเลย
ได
วันนี้มัน้เหลือสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทจริงๆ
อ่างั้นงั้นหนูว่าเราสรุปเสร็จแล้วเราก็จะให้พี่ติ๊กเนี่ยพูดคุยกับทุกคน
ค่ะโอเคค่ะให้พี่ติ๊กพูดคุย
โอเค เพราะเมื่อสักครู่เอ่อเจนนี่บอกว่ามีเอ่อให้บ้านด้วยเหรอครับ
ให้บ้าน
ถ้าต้องการช่างประจำบ้านให้บอกได้ไหม
ช่างเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เอ่อพอจะซ่อมอะไรบางอย่างได้บ้างครับ
อ๋อบ้านหนูแอร์เสียหมดเลยค่ะ
ร้อนมากตอนนี้ร้อนมากแม่ร้อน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 
ร้อนไหมร้อนไหม
เขาชอบต้นไม้ต้นไม้
ร้อน
โอเคเอ่อต้องการช่างแอร์ในตำนานใช่ไหม
อืม
ชอบมากพี่ตีชอบมาก
อุ้ยดีมากดีสุดๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อตอนนี้เรามา ถ้าเราจะพูดคุยกับคนอื่นเราจะ
คุยได้เลยค่ะเขาดูใน
อ่ะ
พูดได้เลยครับพี่ติ๊ก
คอมเมนต์
โอ
ค่ะ
พูดได้เลยค่ะ
เคสวัสดีค่ะ
นี่เขาบอกอ่ะพี่ติ๊กฟังนะเขาบอกว่าหล่อมาก
อ่ะพี่ติ๊กทักทายหน่อย พี่ติ๊กพูดคำว่าปักตะกร้าให้คำหนึ่งป่ะ
พี่ติ๊กหล่อมาก
โอเค มาปักตะกร้ากันนะคะ
อ่ากดกดกด
ไม่ใช่
กดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้ากด
อ๋อกด อะไรนะกด
กดกดกด
ตะกร้ากดตะกร้า
กดกดตะกร้า
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
ขนาดพูดผิดเนอะยังน่ารักเลย
กดตะกร้าหน่อยค่ะกดตะกร้าหน่อยค่ะ
โอเคกดตะกร้าด้วยค่ะ
เลขแสนเดียวเลยพี่ติ๊กเร็วห้าล้านแล้ว
หล่อมากหล่อไม่ไหวแล้วตะกร้าก็แตกเตนมากค่ะตอนนี้
ที่สุดในตำนานค่ะ
บาโนเดี๋ยวหนูดูนะคะพี่ติ๊กพี่ติ๊กก็ดูได้เลยค่ะว่าตอนนี้คนกดของพี่ติ๊กไปเท่าไหร่
ทำไมเสียงมันอ่อยจังอ่ะ
นี่ค่ะพี่ติ๊ก
เออ แอปเสียงมา
ตอน ตอนนี้นะคะก็เจอห้าแสนแล้วค่ะพี่ติ๊ก
อ๋อค่ะ
อ๋อ เสียงเป็นไรคะ
ยูจี
พี่ติ๊กมองเห็นไหมก้มมาอีกนิดนึงได้นะคะ
แม่
แรงมาก แรงมากแรงมากค่ะ
นี่เหรอฮะ
แม่ยิวมาค่ะแม่ยิวมา
ไหนไหน
ค่ะพี่ติ๊กพอดียิวเป็นเพื่อนเองค่ะ พี่ติ๊กเห็นไหมคะงั้นเรามาดันตะกร้าเซตออร่าไหมคะเพราะว่ายังได้น้อยเดี๋ยวตะกร้าอื่น
อ่าเร็วๆอ่ะเจเออเจนี่เจนี่ขายเร็ว
อ่าดันดันหน่อยแม่ กดตะกร้าหน่อยครับพี่ติ๊ก
โอเคเซ็ตผิวใส
ออร่า
ออร่าโอเค
พี่ติ๊กลองอ้อนได้ไหมคะแบบพูดคะขาแล้วก็เหมือนว่าคนในไลฟ์เป็นแฟนพี่ติ๊กพี่ติ๊กจะพูดเรียกเขาว่าอะไรคะ
เอ่อ น่าจะมีหลายกลุ่มนะฮะ
อ๋อ
หมายถึงว่าแบบว่า
มีแฟนหลายคนเหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าแฟนๆนะครับ
อ่า
นั่นน่ะสิครับเรียกน้องๆแล้วกันน้องๆสวัสดีค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้นะครับมันจะมีเอ่อ
บาโนบากิ
บาโนบากิผิวใสออร่านะครับมากดตะกร้ากันได้นะครับ
อืม
เลิศ
คนเป็นสิวก็มีคนเป็นสิวด้วย
หวานมาก
มีเซ็ตเป็นสิวด้วยใช่ไหมคะ
โอเคมีเซตเป็นสิวด้วยนะคะมากดตะกร้ากันนะคะ
อ่า
เลิศเลิศมากค่ะ
ได้ยินป้าเขาพูดกับเจนนี่ว่าอะไรอะไรนะคะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่ากดครบทุกตะกร้าที่จะแบบเพิ่มทวีความน่ารักขึ้น
โอ้
เออ
โอ้ยตายแล้ว
กดเลยค่ะกดเลยค่ะกดเลย เอากี่ออเดอร์หนูหนูกดไปแล้วสอง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอุ้ยขอโทษค่ะเจนนี่
ทำไมสายนาน
ยิวมายิวมายิว
เฮ้ย คู่เป็นเพื่อนกัน
ใครมานะคะ
ยิวมา
ยิวค่ะเป็นน้อง
ยิว
ยิวคือใครเขาถาม
แต่ละ
พ่อของยูจีพ่อของยูจินเนี่ยค่ะ
ถามคนข้างๆอะค่ะ
โอเค
เพราะนั้นลูกสาวเขาอยู่นะ แค่พี่ติ๊กพูดให้หน้าหล่อๆคือเอาง่ายๆไปเถอะใครเป็นมีปัญหาผิวไงก็เอาอย่างนั้นเนาะ
เออ คนอะไรล้อหล่อคอมเมนต์บอกสนใจเขาบอกว่าตะกร้าหล่อมากขอบคุณค่ะ
อ่า
พี่ติ๊กหนูกดแล้วนะคะหนูเขาบอกว่าขโมยเงินผัวมากดให้พี่ติ๊กเลยค่ะ
จริงเหรอ อันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริง
พี่ติ๊กเร็วๆดิเราจะอีก
ครับผม
เอ้ยจะห้าล้าน
อีกนิดนึง
ใกล้แล้วจะห้าล้านแล้ว
จะห้า
ห้าล้านแล้ว
อีกจะห้าล้านแล้ว
ไม่ถ้าเกิดว่า
เร็วอีกนิดเดียว
ถ้าเกิดว่าเรากลับบ้านเร็วเขาจะ
แกกดไปสิ
ผมก็ต้องไปเร็วสิ
แต่เออก็อยู่ก่อนนะอยู่ก่อน
อ๋อ
อยากให้อยู่นานๆ
อยู่นานๆได้ไหม
เดี๋ยว
หนูค่ายซีเอ็มนี่นั่งมองตาเขียวแล้วเนาะ
บอยปกรณ์ด้วยค่ะ
บอยปกรณ์ด้วยแม่บอยปกรณ์ด้วย
เอาบอยปกรณ์มาแล้ว
แล้วถ้าเกิดพี่ติ๊กใส่สูทมาแล้วกูจะมาทำอะไรที่ก่อน พี่ติ๊กสวัสดีครับ
ส่งไหน สองสอง
เจนนี่เธอลืมฉันหรือเปล่า
พี่บอยฟังนะไม่ว่าใครจะมาก็แล้วแต่พี่บอยเป็นใครอ่ะ
นี่
ทำไมวะรักสามเศร้าวะ
เธอยังไงบูมเธอยังไง
เธอ
ยังไงนะ
เออวันนี้อาจจะ
เราต้องเลือกแหละ
รถไฟชนกัน
ไปชนกันบูมที่แล้ว
รถไฟชนกัน
พี่ติ๊กต้องบอกงี้
คุณขี่คอบิวเลยนะ
ฮะบอกว่าอะไรคะ
พี่ติ๊กมาไลฟ์ครั้งแรกจริงๆนะเขาไลฟ์ครั้งแรกเลยเขาไม่ยอมเคยไลฟ์จริงกว่าจะลากเข้ามาได้เนี่ยขอกำลังใจให้พี่ติ๊กหน่อยป่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อขอกำลังใจยังไงดีคะ
หมายถึงว่าติ๊กต้องขอกำลังใจป่ะครับ
ใช่
อ๋อ
ตกใจนึกว่าให้เจนนี่ให้กำลังใจพี่ติ๊ก
แล้วก็ในครั้งนี้แล้วก็ไว้มีโอกาสเราเจอกันใหม่กับการมาไลฟ์นะครับ
จะจะไปแล้วเหรอคะ
เออยังไม่ได้
ยังยัง
อ๋อโอเคค่ะ
ไปค่ะ เออฝากผลฝากผลงานเขานะ
เออ
เวลาไม่เดินหรอกคะลูก
อ๋อ
เนี่ยเราไม่เดิน
อีกสองนาทีไออีกสองนาทีขอห้าล้านหนูว่าได้ก่อนถ้าห้าล้านพี่ติ๊กจะทำอะไรอะ
เวลาไม่เกิดเนาะอ๋ออีกสองนาที
เออ
เออ
พี่ติ๊กอย่ามองพวกหนูค่ะ
ถ้าห้าล้านพี่ติ๊กต้องเล่นบทละครขอเจนนี่แต่งงาน
โอเคโอเค
ไปไหนลู
บทยากมากเลยอ่ะ
มันมีความเสี่ยงไหมคะเจนนี่
มีความเสี่ยงแล้วหนึ่ง
มีความเสี่ยงไหมคะ
ฮะ
มา
งั้นขอบูมเป็นแฟน
กูนะ
อ๋อ เอาบูมเป็นสีแล้ว
อีบูมมึงก็จินตนาการเก่ง มึงก็จินตนาการเก่งเหมือนกันเนาะ
อ๋อ อย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอ่อ
ครบห้าล้าน
ครบครบแล้วแล้วเดี๋ยวติ๊กเอ่อถอดแมสให้นะฮะ
เลิศ
ดีนะที่ถอดแค่แมส
นี่พี่ติ๊กบอกให้คนมากดตะกร้าเยอะๆหน่อยเราอีกนิดเดียวเองเพราะว่าแน่นอนไม่เคยทำราคาถูกอย่างนี้ที่ไหนมาก่อนเลยจ่ริงๆแล้วก็มาเพราะพี่ติ๊กจริงๆเลยวันนี้
คะ แม่พี่ติ๊กขายไปครึ่งร้านแล้วแม่
จริงเหรอตอนนี้เหรอ
จริงค่ะคุณแม่ดูนี่เนี่ยคนเอาเซ็ตไม่สะดวกแก่เยอะสุด
ไหน สุดท้ายจากเซ็ตไม่สะดวกแก่ดีที่สุดไง
อืมเนี่ยปังมากตอนเนี้ย
เออ แต่ใครเป็นสิวก็สามารถเซ็ตพรีเมียมมันก็คือเซ็ตไม่สะดวกแก่นะเอาจริง นะคะ
ปังมากทุกตะกร้าค่ะฮอตเก้าเก้าเก้าไปแล้วค่ะมามี
ตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ติ๊กมาฮอตเก้าเก้าเก้าคืออธิบายฮอตเก้าเก้าเก้าพี่ติ๊กฟัง
พี่ติ๊กไม่เข้าใจพี่ติ๊กเพิ่งเอาจากปาก
คืออะไรฮะ
ฮอตเก้าเก้าเก้าก็คือแบบว่าคนนะ
เสียงอ่ะเสียงอ่ะขอธรรมชาติ
เสียงเสียงเสียงขอปกติ
เออ
พี่ติ๊กคะฮอตเก้าเก้าเก้าหนักกว่าเดิมอีกเก้าเก้าเก้าคือคนแบบใส่ตะกร้าไว้เป็นพันบ้านเลยค่ะรอจ่ายตังค์อยู่
อ่า
อ๋อ
กดจ่ายตังค์กดตะกร้าจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
กดจ่ายตังค์ด้วย ใช่พี่ติ๊กบอกให้เขากดจ่ายตังค์ด้วย
อ๋อโอเคเมื่อใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมเอ่อ
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ด้วยนะ
จ่ายเงินใช่ไหมฮะจ่ายเงินด้วยโอเคอ๋อมันมีแบบว่ากดมาแล้วไม่จ่ายเงินก็มี
ใช่ค่ะ
มี
ใช่
แต่ว่าพี่คิดว่าถ้าเกิดก็แปลว่าเราอยากได้อะเนาะเราก็ต้องจ่ายเงิน
ใช่ถ้าเราอยากได้เราต้องทำยังไงคะ
เราอยากได้ เราอยากได้เราก็ต้องพยายาม
เออ
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล
พยายาม
คนท่าไหนดี
หรือไม่บางทีแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันจบไวๆเนี่ย เราใช้เงินฟาดเลย
พันล้านเริ่มค่ะใช้จ่ายค่ะพันล้าน
ไม่ฟังนะ
แม่จะเข้าห้าล้านแล้วนิดเดียวแล้ว
พี่ติ๊กก็ดูร้อนเงินเหมือนกันเนาะ
เขาไม่ได้ร้อนเลย
พี่ติ๊กคะโยเล่น
ว่ามาดามมันร้อน
ล้อเล่น ดูล้อเล่น
นี่เร็วสิ
ที่ว่าสนุกเพราะกองเชียร์เนี่ยเหรอฮะ
พี่ติ๊กถอดแล้ว
กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะกดตะกร้าจ่ายเงินค่ะ
เราจะเข้าสู่ห้าล้านแล้วใช่ไหม
กดตะกร้าจ่ายเงินค่ะกดตะกร้าจ่ายเงินค่ะ
ขอบคุณมาก
บูมก่อนแม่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 
ถอดแมสถอดแมส
เลิศ
เลิศที่สุดค่ะ
สวยเลยอ่ะ
ผู้ชายชมสวยอ่ะ
สวย
ค่ะทางบ้านบอกให้เจนนี่ทำอะไรกับพี่ติ๊กนะคะ
ไม่ทำอะไร
ค่ะ
เลี้ยงลูกไปเลยค่ะ
โอเค
พี่เจนนี่พี่ติ๊ก
ฮะ
ขอท่าน่ารักน่ารัก
เอ่อติ๊กว่าถ้าถ้าเป็น signature ของติ๊กติ๊กจะทำอย่างนี้ฮะ
อ่า
แล้วก็
กดตะกร้าได้อยู่นะคะมีพี่มดดำทำไม
แล้วก็ วันนี้ได้มาเจอเจนนี่
มามานั่งเฉยๆค่ะ
พี่ติ๊กมีอะไรจะบอกเจนนี่
อยากจะบอกอะไรคะ
ติ๊กได้มาเจอเจนนี่ครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนมากขอบคุณมดดำขอบคุณบูมนะครับแล้วก็ขอบคุณเจนนี่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณ
เออ
พี่ติ๊กปล่อยค่ะปล่อยค่ะพี่ติ๊กปล่อยพี่
ติ๊กปล่อยนานแล้วค่ะพี่ติ๊กปล่อยนานแล้วค่ะ
เจนนี่ค่ะลูกอยู่ข้างหลังค่ะ
เจนนี่ถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ให้พี่ติ๊กอยู่เลยให้พี่กับบอยจับเลย
จริง
โอ้ยอย่างนี้ตาย
แต่สองกล้องแบบมันหน่อยสองคนเราสองคนจริงๆอ่ะ
มามามา
หนูหนูไม่จับเวลาเหรอลูก
จบแล้ว
เจนนี่กับพี่ติ๊กใส่ชุดคู่เหรอเฮ้ยไม่ฉันใส่ก่อนผู้ชายใส่ตาม
พอดีว่าวันนี้ติ๊กมาในในธีมประธานประธานนักเรียน
อ๋อ
นักเรียนนะ
ถ้าถ้าจะขอดูแต่มันอาจจะดูเยอะไปไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
อ่ะพี่ติ๊กก่อนไป
แค่อยากให้พี่แบบว่าเป็นประธานให้ดูแบบว่าเท่ๆแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะค่ะ
ดูเยอะ
โอเค
ไม่มีอะไรค่ะพี่ติ๊กไก่
อยากจะบอกอะไรไหมคะตอนนี้หมดเวลายังคะนุ๊ก
หมดไปแล้ว
ทำไมมาหมดเวลาแล้วทำไมพวกเธอไม่ให้ฉันกลับบ้านกันล่ะ
กลับก็ได้กลับก็ได้
เออให้คน
ให้แม่กลับคนเดียวพี่ติ๊กอยู่ต่อ
ได้
แม่กลับก่อนเลยแม่รีบแม่กลับก่อนเลย
ปาพี่ติ๊กอยากจะบอกอะไร
ยูจินอยู่ไหนคะ
ก็จะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาไลฟ์กันที่ที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณบาโนมากิขอบคุณมดดำขอบคุณเจนนี่ขอบคุณขอบคุณทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็สำหรับเดี๋ยวเราดูไลฟ์ต่อจาก
นี่ก็มีพี่ซี
มีมีพี่บอยมี
ขอบคุณเจนนี่มากๆค่ะ
เจนนี่โอ้ยอ่อนไปหมดเลยเธอเธอขายบาโนมากิฉันก่อนไป
ได้ได้ได้ถ่ายรูปกับ
มี
มีถ่ายรูปก่อนแม่ถ่ายรูปก่อน
แม่ด้วยสิแม่แม่ด้วยแม่ด้วย
เอาแม่ด้วยสิ
เอางั้นเอาสี่ก่อน
สี่ก่อนสี่เจเอ๊ะมันจะอาจจะยังไง
สี่เสร็จค่ะ
เสร็จแล้วสองค่ะสอง
สองค่ะ
อ่ะก่อนไปเธอขายบาโนมากิฉันก่อนเร็วๆ
บาโนมากีหล่อมากทุกคน บาโนมากีนะคะ
ถูกที่สุดแล้วตอนนี้คูปองยังอยู่
วันนี้ราคา
ยังอยู่ค่ะ
ดีมากอ่ะฟังเจนนี่สรุปให้เนาะ
นะ
มีคูปอง
บาโนบากินะคะ คือตอบโจทย์ทุกสภาพผิวมีทั้งหมด ห้า เซต อันนี้ผิวฟูดูอิ่มน้ำสำหรับคนนอนดึกหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดนะคะ ผิวโทรมผิวแบบว่าไม่ชุ่มไม่ชื่นไม่เหมือนผิวเด็กกดในนี้ แล้วก็เซตนี้นะคะจะเป็นเซตของเซตผิวพรีเมียม อันนี้จะเป็นเซตที่ดีมากๆเลยผิวพรีเมียมคือครบจบทุกปัญหาอยู่ในเซตนี้ แล้วก็ผิวดูเด็กไม่สะดวกแก่ อันนี้คือสำหรับคนที่อาจจะอายุเยอะเลยอยากจะมีผิวหน้าที่สตาร์ไว้อะไรโน่นนี่นั่นนะคะ ก็สามารถมาร์กไว้ได้เลยนะคะ ให้แลดูเด็กลงแลดูเด็กลงนะคะ
แลดูสว่างเวอร์
เผื่อออยดู
ด้วย
โอเคเปิดสคบดูอยู่ อันนี้นะคะ ผิวเป็นสิวก็คือง่ายๆ ใครเป็นสิวไม่ว่าจะสิวฮอร์โมนสิวนอนดึกสิววัยรุ่นหรือสิวแบบว่าเป็นเพราะแต่งหน้าจัดโดนแดดอะไรเยอะก็คือกดสำหรับเซตนี้ได้เลยค่ะ
เซตนี้ค่ะ และเซตสุดท้ายนะจ๊ะ เป็นเซตผิวใสแรดูใสและแลดูออร่านะคะ เซตที่บุมถือนี่เลยนะจ๊ะ กดตะกร้าได้เลยจ้า
เย
อืม
จะไปอยู่ก็ได้ค่ะ
้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม
ขอบคุณครับ
บิติ๊กอ่ะกล่าวอะไรก่อนไหม
่
โอเค
คะสักนิดหนึ่งไหมคะ
เอ่อกล่าวไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
โอเคครับ ก็เราจะหมดแล้วเนาะโอเคโอเค
ไปไปเรากลับบ้านสิ
แล้วเดี๋ยวเราก็เอ่อ
มาอีก
วันหลังมาหลัง
ขอตัววันหลังมาไลฟ์กันต่อ
โอเค
มาเจอกันอีกนะครับ ในในวงเล็บว่าถ้าเกิดว่าเจนนี่เขาว่างนะครับ
ว่างทุกวันค่ะ
อ๋อเหรอครับโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีก
จริงๆวันนี้ก็ไม่มีคิวแล้วนะคะ
อ๋อเหรอครับโอเค
อ้าวซีรออยู่ค่ะ
โอเค แล้วก็เออสวัสดีทุกๆคน แล้วก็เอ่ออยากจะบอกว่า good night สำหรับคืนนี้นะครับ บ๊ายบาย
ซีมาเร็ว เอาไป